สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ Random คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า เรื่องอะไรของศัตรู ที่เขาดูปลอมที่สุดนะแต่คนอื่นไม่รู้ แล้วคุณรู้ หรือว่าคนอื่นอาจจะรู้ แล้วคุณไม่รู้ก็ได้ ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาโดยการกด subscribe และแชร์นะคะตรวจสอบพลังงานของคุณและศัตรูของคุณนะคนที่คุณถามถึงนะว่าเขาดูปลอมเรื่องอะไร ปลอมหมายถึงโกหกไม่เนียนนะคะ แล้วคุณจับได้หรือว่าคนอื่นเขาจับได้นะคะ เป็นเรื่องราวที่ศัตรูโกหกคุณไม่เนียนนั่นเองนะคะดูปลอมเนาะ เนปจูนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ลิบาราศีตุลธาตุลม เจมินายราศีมิถุนธาตุลม มาราศีเมษราศีพิจิก มูลราศีมีนราศีกรกฎ พระ ราศีมีนธาตุน้ำนะคะสกอร์ปิโอราศีพิจิก ชาวธาตุน้ำวีนัสราศีพฤษภราศีตุลตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณนะมี 14 21 7 12 3 8 17 แล้วก็ 16 นะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจพลังงานของคุณและศัตรูของคุณกันดีกว่านะคะว่า สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้นะคะ เขาอาจจะแสดงให้คุณเห็น แล้วคุณไม่รู้อ่ะหรือว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่รู้แต่คุณรู้ก็ได้นะ มันดูปลอมนะคะเป็นเรื่องอะไร ขอดูพลังงานของศัตรูของคุณหน่อยนะคะว่าสิ่งที่เขา แสดงออกแล้วมันดูปลอมมากๆมันไม่จริงเลยโกหกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่อะไรเงี้ย นะคะแล้วคุณดูออกมาดูซิ เรื่องที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องที่เขาปลอม แต่คุณจับได้หรือว่าคนอื่นจับได้นะคะเรื่องปลอมเนาะ The Fool นะคะโอ้ยชีวิตหลั่นล้า นะชีวิตแบบดูมีความสุขหลั่นล้าไม่สนใจอะไรไม่แคร์ความรู้สึกใครแต่จริงๆแล้ว นะคะน้ำตาตกใน เครียดซีเรียสนะคะร้องไห้อยู่คนเดียว นะคะคือแบบว่าเวลาที่อยู่ในสังคมอย่างเงี้ยนะคะก็พยายามที่จะ กลั้นน้ำตาไว้ไม่ให้คนอื่นเห็นนะคะมีความสุขชนะทุกอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ไหนได้ชีวิตอมทุกข์นะชีวิตหมกมุ่นชีวิตกดดันชีวิตอยากเด่นอยากดังอยากดีอยากได้อยากประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาอิจฉานะคะรู้สึกแบบแย่กับชีวิตของตัวเองอยากจะ ตุยแล้วไปเกิดใหม่อารมณ์นี้ขนาดนั้นเลยเพราะว่าต้องการอยากจะให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองชนะคนอื่นตัวเองมีความสุขตัวเองมีทุกอย่างนะคะหลั่นล้าร้องเพลงทุกวันนะคะเดินแบบยิ้มไปทักทายคนนั่นทีคนนี้ทีเฮ้เป็นไงจ้าว่าไงอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะ ความปลอมของเขาคือนะศัตรูของคุณเนี่ยคือแบบหลั่นล้านะคะ มีแสดงออกถึงความสุขนะคะ ถึงการที่มีความสุขมากๆ ทักทายคนนั้นทักทายคนนี้ร้องเพลงฮัมเพลงไปที่ไหนได้ ทุกข์มากนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็หรือว่าอาจจะมีการที่แบบนั่งหัวเราะ พูดไปหัวเราะไปเสียงดังนะคะ แต่ที่ไหนได้จิตใจคือแบบเครียดนะพรุ่งนี้จะเอาตังค์ที่ไหนมาทำงานวะพรุ่งนี้จะแบบ เอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายค่าห้อง เอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายค่าเทอมลูกวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือศัตรูของคุณคือปกปิดนะคะ ปลอมปลอมมากคือแบบ คิดว่าตัวคนอื่นสังเกตไม่เห็นนะคะ การที่เขาแสดงออกว่าตัวเขามีความสุขไม่มีความทุกข์อะไร เพราะว่าต้องการให้คนอื่นมองว่าชีวิตของเขาดีดีนะคะ นี่แหละคือเรื่องปลอมของศัตรูของคุณนะคะ พยายามเอาชนะสายตาคนอื่นนั่นเอง และเรื่องที่สองนะศัตรูของคุณที่ดูปลอมมากเลยนะ คุณอาจจะรู้หรือว่าไม่รู้ก็ได้ Ace of Pentacles เขาบอกว่าเขาถูกหวยอะคุณนะเขาบอกว่าเขามีโชคลาภนะคะ เขาไปไหว้พระขอพรแล้วเขาถูกหวยมีโชคลาภนะ แต่เขายังมานั่งอมทุกข์อยู่เลยว่า เฮ้ย ค่าเทอมลูกจะมาแล้วเนี่ยนะคะ ค่ากิจกรรมลูกจะมาแล้วนะคะ ยังไม่มีจ่ายเลยเพิ่งจ่ายไปครึ่งนึงเหลืออีกครึ่งนึงอารมณ์นี้ หรือว่านะคะเขามีเรื่องราวมีปัญหากับคนรักของเขานะคะ แล้วก็ประมาณที่แบบบอกกับคนอื่นว่าไม่มี สามีฉันน่ะเป็นคนรักเดียวใจเดียว สามีฉันขี้เหร่จะตายใครจะมาเอามันอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีแหละ อาจจะไม่มีใครเอาจริงๆแหละ แต่คือแบบมาเอาเงินนะจากสามีของเขาก็ได้ หรือว่าแฟนของเขามีกิ๊กหรือว่าค่าเทอมลูกจะต้องจ่ายนะคะ คือแบบพยายามปกปิดความเศร้าในใจ ปลอมอีกแล้วนะคะ ประมาณที่แบบโกหกไม่เนียน นะ ต้องเรียนอีกหลายบทหลายขั้นตอนหลายเล่มเลย ดูสินะคะ มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ แล้วก็คือแบบว่า เฮ้ย บริษัทประกาศว่าจะไม่มีโอนะ หรือว่าจะเหมือนกับว่าประมาณมีโอน้อยลงนะคะ เขาก็ประมาณที่แบบจะพูดว่า ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนอะไรเลย นะ มีตังเก็บเยอะแยะนะคะ ประมาณนี้ แต่คนอื่นแบบมีสีหน้าที่แบบเครียด เพราะว่ากลัวได้เงินน้อยไง โอทีจะหมดละนะ แต่คนนี้นะคะ บอกว่าฉันไม่เห็นจะต้องนะ เดือดร้อนเรื่องโอเลย แต่ที่ไหนได้นะ ทำงานไม่เคยหยุดเลยนะ จะเป็นจะตายนะ ไอจนแบบ คอแทบทะลักนะคะ หรือว่าปวดหัวเป็นไข้ก็ยังไปทำงานอยู่ อารมณ์เนี้ยไม่ยอมหยุดพักผ่อนนะคะ คือแบบไปแล้วก็ไป เหมือนกับว่าไป เรียกว่าไปสำออยนะคะเป็นไข้โอ๊ยปวดหัวไปหาหมอโน่นนี่นั่นนะคะจะเป็นจะตายก็ไม่ยอมหยุดงานนะคือบอกว่าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินแต่คือแบบคือไม่ยอมหยุดเลยไม่ยอมพักผ่อน นะคะคือทำงานทำโอตลอดบอกว่าไม่สนใจเรื่องโอหรอกมีตังเยอะแต่ไปทำงานทุกวันนะคะเพราะว่ามีรายได้ที่ที่เดียวไงมีรายได้ประจำที่เดียวนะคะทำงานหนัก นะคะ ประมาณนี้เลยนะโกหกไม่เนียนนะคะบอกว่าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินไม่มีปัญหาเรื่องเงินแต่นะไม่เคยหยุดงานไม่เคยหยุดพักผ่อน นะเจ็บป่วยเป็นไข้ก็ไม่เคยหยุดพักผ่อนนะคะไม่เคยไปหาหมอเนาะ และเรื่องที่3นะคะศัตรูของคุณปลอมเรื่อง ทำตัวเหมือนพูดนะประมาณพูดข่มคนอื่น นะคะ พูดเหมือนแสดงออกว่าเก่งว่ารู้นะเรื่องนั้นฉันก็รู้เรื่องนี้ฉันก็รู้นะทำเป็นรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของงานนะคะเพื่อที่จะให้คนอื่นๆนะชื่นชม ในผลงานนะคะประมาณนี้คือแบบแสดงออกถึงความเก่งนะที่หลังนะมาถามฉันก็ได้ฉันก็รู้ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปถามคนนั้นเลยอารมณ์นี้นะคะแต่ที่ไหนได้ไม่รู้หรอกนะพูดไปงั้นแหละนะคะไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาเลยนะคะเขาอาจจะมีแบบ การสอนงานนะไปถึงไหนตอนไหนแล้วนะคะเขาเปลี่ยนโปรเจกต์เขาเปลี่ยน standard ใหม่แล้วอันนี้ยังอยู่ standard เดิมอยู่นะอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะคะโกหกว่ารู้แต่ทำเป็นไม่รู้นะคะโกหกว่ารู้คอมพิวเตอร์โกหกว่ารู้นะคะเรื่องการเงินโกหกว่าวางแผนอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ที่ไหนได้ไม่รู้เรื่องเลยนะคะโกหกว่าทำเป็น นะโกหกว่าเปิดร้านค้าใน TikTok ได้อะไรเงี้ยนะโกหกว่าทำ YouTube เป็นโกหกว่าทำโทรศัพท์เป็นนะคะอย่างเงี้ยนะคะคือ พูดไปอย่างนั้นแหละนะที่ไหนได้ไม่รู้นะถ้ารู้ก็คงจะเอาโทรศัพท์นะคะมาสร้างรายได้มาหารายได้แล้วแหละป่านเนี่ยนะคือรู้ไม่จริงรู้เพียงแค่ใน พื้นที่ทำงานที่เขาทำงานประจำอะนะ นะคะ ปลอมมากนะศัตรูของคุณเนี่ยเหมือนรู้ และนะคะเรื่องที่ศัตรูของคุณปลอมคือ9เหรียญนะคะตัวเองมีแค่9เหรียญแต่ถามว่า ประมาณที่แบบมีความสุขหรือว่านะคะเยอะไหมมีเยอะไหม9เหรียญก็ไม่เท่า10เหรียญค่ะ <laughs> นะคะศัตรูของคุณเนี่ยคือแบบจริงๆแล้วคือบอกว่ามีนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละนะคะ มีเงินมีทองมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินนะคะมีครอบครัวที่มีความสุขสมบูรณ์แบบไม่ได้ต้องการอะไรอีกแล้วแต่นี่ไหนได้นะคะ ถ้ามาเปรียบเทียบกันกับคุณ ก็ยังรู้สึกว่าต่ำต้อยน้อยกว่าคุณนะคะ มันเป็นพลังงานของการที่ตัวเขาเนี่ยนะเมื่อเปรียบเทียบกับคุณแล้ว เขามีแค่9เหรียญเองนะคะ ยังไงซะเขาก็น้อยกว่าคุณอยู่ดี เขาก็จะพยายามที่แบบทำตัวให้แบบเป็น10เหรียญเหมือนคุณอะนะคะทำตัวมีความสุขทำตัวมีทุกสิ่งทุกอย่างนะ เห็นคุณมีไอ้โน่นไอ้นี่ไม่ได้นะ ก็เอามาอวดก็เอามาพูดเหมือนกันนะ คนคนนี้ศัตรูของคุณเนี่ยนะบอกว่าโอ๊ยฉันมีเยอะแล้วฉันมีหมดแล้วนะคะ แต่ที่ไหนได้อาจจะยังไม่มีเพราะว่ามีแค่9เหรียญ นะ เพราะว่าเขาไม่มีความสุขเหมือนคุณไงนะ คุณอาจจะมีแค่5เหรียญหรือว่า4เหรียญคุณก็มีความสุข นะเหมือนมี10เหรียญแต่คนคนนี้มีตั้ง9เหรียญแต่ก็ยังรู้สึกว่านะมีแค่เหรียญเดียว หรือว่าไม่มีสักเหรียญเลย มันอยู่ที่จิตใจนะคะ คนคนนี้คือแบบปลอมมากนะแสดงออกว่ามีความสุขแสดงออกว่ามีทุกอย่าง และศัตรูของคุณนะคะปลอมเรื่องอะไร ปลอมในเรื่องของการที่แบบเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ พูดจาดีมีน้ำจิตน้ำใจต่อคนอื่น แบ่งปันช่วยเหลือคนอื่น บอกว่าโอ๊ยไปทำบุญที่โน่นที่นี่ที่นั่นนะคะ ช่วยเหลือคนนั่นคนนี้ใส่บาตรโน่นนี่นั่น แต่พอถึงเวลาเพื่อนมาขอซองผ้าป่านะคะ มีการที่แบบเหมือนเรียกว่า มีการปฏิเสธแบบเมินเฉยอะไรเงี้ยนะเพื่อนก็ประมาณที่บอกว่า ขอรายชื่อซองผ้าป่าหน่อยนะจะทำบุญนะคะเขียนเลยนะทุกคนเขียนเลยนะคะแล้วเขาก็คนคนนี้ก็อาจจะแอบแบบปฏิเสธนะแอบเนียนๆไม่เขียน นะคะทำเป็นลืมไปเลยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่สนใจที่จะช่วยทำบุญเพื่อน นะหรือว่าเพื่อนมาขอประมาณที่แบบอุตส่าห์มาบอกว่าฉันจะแต่งงานนะเดือนหน้าอารมณ์เนี้ยนะคะจะใส่ซองใส่อะไรฉันจะกลับบ้านนอกเพราะว่าเพื่อนก็คิดว่าเขาเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจไง นะคะก็เลยมีความที่แบบโอ้เป็นพี่สาวที่ดีนะคุยเรื่องงานนะได้หมดทุกอย่างปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้นินทาคนนั้นคนนี้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้แต่พอถึงเวลาที่ขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินกับแรงน้ำใจ กับน้องๆกับเพื่อนๆนะที่แบบมาขอให้ช่วยทำบุญเนี่ยนะคะไม่มีน้ำจิตน้ำใจกับเพื่อนสนิทกับคนรู้จักนะคะนี่แหละคือแบบปฏิเสธแบบเนียนๆแต่ถ้าแบบให้ช่วยเหลืออย่างอื่นอะนะพูดนะคะแล้วก็เล่าเรื่องคนนั้นเล่าเรื่องคนนี้นินทาคนนั้นคนนี้นะสนุกสนานแต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงๆขอความช่วยเหลือบางอย่างนะคะคนนี้ปฏิเสธแบบเนียนเลย นะคะอันนี้ก็คือแบบเนียนเหมือนมีพรรคมีพวกเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็มีความแรงน้ำใจไม่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่าคืออันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่มันอยู่ที่น้ำใจอะนะคะเขาอาจจะมี ไอ้คนที่มาบอกขอซองผ้าป่าเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าเห็นเธอใจดีอะนะเห็นเธอบอกว่าเธอชอบทำบุญก็เลยมาขอ อะไรเงี้ยนะคะก็ จะใส่กี่บาทก็ได้นะเป็นสินน้ำใจแต่อันนี้คือแบบปฏิเสธเนียนๆเลยนะคะทำไมต้องมาบอก ประมาณนี้หรือว่าทำไมต้องมาขอนะถ้าไม่มีของที่ระลึกถ้าไม่มีของกินถ้าไม่กินถ้าไม่เลี้ยงนะไม่ต้องมาแจกซองอย่างเงี้ยนะคะมีนะคนแบบนี้นะคะเหมือนเป็นคนที่อัธยาศัยดี friendly สนุกสนานนะคะมีน้ำจิตน้ำใจแหละแต่พอถึงเวลาแบบนี้จริงๆคือ ไม่มีน้ำใจนะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาอาจจะไม่มีตังก็ได้เนาะอันนี้คือก็เป็นเหตุที่แบบทำให้เสียความรู้สึกกันไปนะเพราะว่าคนที่มาบอกเนี่ยคิดว่าสนิทกับเขามากๆนะแล้วก็ศัตรูของคุณนะคะประมาณที่แบบว่า เป็นคนที่เรียกว่า แสดงออกถึงการที่มีพรรคมีพวก มีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์พูนสุข นะมีครอบครัวที่รักนะรักใคร่กลมเกลียวกันนะคะไม่เคยมีความทุกข์ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับแฟนไม่เคยมีปัญหาอะไรกับคนในครอบครัวเลยนะคะแล้วอยู่ดีๆนะคะก็เหมือนกับว่ามาพูดมาบ่นให้ฟัง สามีฉัน ประมาณที่แบบ ติดเพื่อนติดฝูงติดเหล้าอยู่ดีๆก็ไม่ยอมกลับบ้านอยู่ดีก็ไม่ยอมเข้าบ้านไปกินเหล้านะ ไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับสังคมมาบ่นให้เพื่อนฟัง นะเพื่อนก็เลยสงสัยว่าอ้าว ไหนก่อนหน้านี้เธอบอกว่าสามีเธอขยันทำมาหากินไง นะ ประมาณนี้ความก็มาแตกทีหลังว่าในชีวิตครอบครัวมีความสุขนะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ฝากชีวิตไว้ได้ สามีเป็นคนดีภรรยาเป็นคนดีนะคะแต่ที่ไหนได้ ทะเลาะกันบ้านแตกทุกวัน <laughs> นะคะอันนี้ก็ปลอมนะ อันนี้ชีวิตก็ไม่มีความสุขนะ คะเพิ่งมารู้นะคะ ที่ไหนได้ ชีวิตเรามันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ นะถ้าอยากจะเหมือนกับว่า ให้เพื่อนๆนะสังคมเห็นใจเนี่ยก็คือแบบอย่าทำตัวที่แบบเหมือนกับคิดว่าชีวิตของตัวเองเลิศเลอ perfect เพื่อที่จะไปอวดคนอื่น แล้วก็ความปลอมนะเรื่องต่อมาของศัตรูของคุณคือ เหมือนเป็นประมาณที่แบบเป็นคนจิตใจดีเนาะ เป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจ นะคะเป็นคนที่แบบ ใครๆก็มาขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือนะคะเพราะว่านะมีความรู้มีความสามารถ ปรึกษาได้ทุกเรื่อง ปรึกษาเรื่องงานปรึกษาเรื่องชีวิตนะคะแต่พอนำเรื่องราวมาปรึกษาแล้วนะคะ The Devil เลยนะคะ เอาเรื่องของเพื่อนนะเอาความลับของเพื่อน ไปบอกคนอื่นนะบอกว่าฉันไม่พูดฉันไม่เล่าให้ใครฟังหรอกฉันไม่สนิทกับใครฉันไม่รู้จักใครเลยฉันไม่มีสังคมเลยนะพอลับหลังคนคนนี้ ก็เอาเรื่องของเขาไปพูดไปประจานนะว่าเขามีปัญหากับคนนั้นเขาทะเลาะกับคนนี้เขามีปัญหาเรื่องแฟนนะความรักเนี่ย The Devil เนี่ยคือหน้าไหว้หลังหลอก นะแล้วก็นะสอพร นะสตรอเบอรี่ตลบตะแลงปิ้นป้อนกระล่อนนะคะคือแบบเป็นคนที่เก็บความลับไม่อยู่ นะขายเพื่อนขายฝูงเนี่ยนะคะคือ คนคนนี้นะคะปลอมมากๆเลยปลอมว่าฉันไม่สนิทกับใครฉันไม่รู้จักใครเลยนะคะแต่ที่ไหนได้รู้จักทั่วทั้งบริษัท นะคะอยู่กับคนนั้นก็นินทาคนนี้อยู่กับคนนี้ก็เล่าเรื่องของคนนั้นนะคะปลอมมากๆแต่พออยู่กับคุณนะคะทำตัวแบบเสแสร้งแกล้งไม่รู้จักใครนะ เพื่อที่จะให้คุณนะคลายความลับของตัวคุณและคลายความลับเรื่องของคนอื่นออกมาเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะ นกสองหัวลิ้นงูสองแฉกงูลิ้นสองแฉกอะไรเงี้ยนะคะ และพลังงานปลอมนะของศัตรูของคุณคนนี้คือ ทำตัวน่าสงสารนะคะทำตัวที่แบบว่า innocent จริงๆเลยนะคะกับการที่แบบเหมือน ชีวิตของเขานะคะก็แบบตกระกำลำบากอะไรเงี้ยบางอารมณ์นะบางอารมณ์ก็เรียกร้องความสนใจ เรียกร้องความช่วยเหลือเรียกร้องความเห็นใจจากคนอื่นทำตัวเหมือนถูกกลั่นแกล้งอะ เวลาที่มีปัญหากับคนนั้นคนนี้นะคะหาพรรคหาพวก นะคะเรียกร้องความสนใจที่ไหนได้นะคะคนนี้แหละนะคะตัวการเลยตัวการหาเรื่องคนอื่นเลยตัวการสตรอเบอรี่เลย พอถึงเวลาที่แบบจนมุมนะคนอื่นจับได้จับไตได้อย่างเงี้ย นะคะ ว่าเป็นคนมารยาร้อยเล่มเกวียนสุดท้ายแล้ว นะเพื่อนๆมารู้ความจริงมาเห็นความจริงนะก็เลยแสดงออกถึงการที่แบบสตรอเบอรี่ทำตัวน่าสงสารถูกกลั่นแกล้งถูกรุมนะถูกใส่ร้ายป้ายสีนนนี่นั่นแสดงละครบีบน้ำตาได้เก่งมากเป็นคนเจ้าน้ำตาเป็นคนที่แบบคิดว่าทำตัวไม่มีพิษไม่มีภัยเนี่ยคนนี้นะคะเรียกว่าซ่อนเล็บ นะ คมในฝักน่ากลัวมากๆนะเพราะว่าเขาไม่เปิดเผยตัวตนนะคะเขาแกล้งแบบทำตัวไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจใครไม่รับรู้เรื่องราวของใครนะพอเหมือนกับว่าทำให้เราตายใจเงี้ยคนคนนี้ขายเรานะคะเอาเรื่องราวของเราไปขายให้กับคนอื่นนะต้องดูให้ดีๆนะคะ รู้สึกว่าหลายหลายมากๆนะคนคนนี้ เนาะเนี่ยความปลอมของศัตรูของคุณน่ากลัวที่สุด นะคะเจอคนแบบนี้นะคะอย่าคบนะคะสังเกตรีบสังเกต เนาะสังเกตแล้วก็จดจำดูพฤติกรรมนะคะแต่คือเราก็อย่ามองเขาในแง่ร้ายจนเกินไปนะดูจนกว่าจะแน่ใจหรือว่านะความจริงของเราคือตัวของเรานั่นแหละต้องระวังเราต้องมีสติ นะไม่เล่าเรื่องราวของเราไม่พูดเรื่องราวของเราไม่ต้องพูดปัญหาชีวิตของเราให้ใครฟังความลับของเรา ไม่ต้องเล่าให้ใครฟังเลยนะอย่าไว้ใจใคร นะแม้แต่คิดว่าคนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของเราก็ตามแต่ นะคะปลอมมากๆศัตรูของคุณเนี่ยจากที่แบบเคยเป็นเพื่อนกันเนี่ยอาจจะเป็นศัตรูกันในท้ายที่สุดก็ได้นะคะ เนาะนี่คือความปลอมของศัตรูของคุณคุณอาจจะรู้หรือว่าคุณอาจจะไม่รู้หรือว่าคนอื่นอาจจะรู้แล้วคุณก็ไม่รู้ก็ได้นะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ